เรื่องของไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่องค่าในร่างกายต่างๆอุณหภูมิอะไรเงี้ยเหมือนใน SCUM เลยแล้วก็ เรื่องการปฐมพยาบาลก็เหมือนกัน มันเหมือน
อืม
SCUM แต่ภาพกราฟิกเป็นของ มันสวยกว่าสวยกว่า
เดซี
SCUM SCUM มันดูเป็นใบไม้และลายตา มันดูเอ้ยมันของ SCUM มันดูเป็นเหล็กอะสีมันดูเป็นเหล็กมากกว่า ผมรอ Death Metal อยู่เพราะว่ามันเจ๋งดีอะสำหรับผมอะ
สวัสดีครับหายไปสักนานเลยสำหรับเกม SCUM นะครับเราได้กลับมาเป็นในรูปแบบของการรวมมิตรเอา DC ไปด้วยเลยเป็นแพ็คคู่นะครับว่าดีว่ามีคลิปเหลือก็ตัดรวมๆกันไป เอาจริงบอกตรงๆว่าช่วงนี้เบื่อเกมแนวเอาตัวรอดมากเลยนะฮะแบบมันเอียนแล้วทั้ง DayZ ทั้ง SCUM อยากจะลองหาอะไรเล่นใหม่ๆดูนะฮะแล้วก็ไม่พลาดครับเราต้องอัดมาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็รอดูกัน ไม่รู้ว่าจะหนุกว่าแหละ ฝากด้วยนะครับเขาต้องฝากกูดิกูเป็นคนทำคอนเทนต์ <laughs> ดิฟดิฟ one one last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  one All dead, all dead, all dead. Let's go, let's go. Yeah, let's go. Yeah, woo, GG man, let's go.
เห็นผมวางกล่องโล่งๆข้างขอนไม้งี้ ไม่มีคนเจอนะ
เขาไม่มาหรือเปล่านี่มาไหม
<laughs> น่าจะวิ่งมันผ่านแต่ก็คงไม่ได้คิดอะไรแหละเลยไม่เห็น เพราะส่วนใหญ่ผมเล่นมันก็ไม่มีใครเห็นนะ เฮ้ยเสียงอะไรพี่ มันเรทบ้านปะบ้านที่พี่บอกอะ
เป็นบ้านใช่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 มันเหลือบ้านเหลือบ้าน
Let's go, let's go, let's go.
ไปไหมไปไหม
มาพี่ไปไป
ไปไหมไหม
Let's go, let's go.
บอบูซิก going สว่าง
ทางเข้า
ถนนเส้นสีเหลืองใช่ไหมพี่
ใช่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 ที่พี่บอกเมื่อกี้ พี่ทำไมมันดังมาถึงนี่เลยอ่ะ
ระเบิดแรงอะเนี่ย C4 ป่ะพี่
ใช่
แล้วพี่วิ่งไปไกลจังอะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รถระเบิดรถระเบิดหน้าพี่หน้าพี่
ระเบิดเหรอพี่
ใช่หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่
ทางเอ้า ทำไมผมได้ยินไม่ใช่ทางนี้อะ
มีคนมีคนมีคน หรือเปล่า
ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่คันนี้พี่ไม่ใช่เสียงระเบิดมันไกลกว่านี้อีก
นี่ไงนี่ไงที่มัน
ที่มันจอดนี่ที่มันจอดใช่ไหม
มีรถระ ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเคพี่แป๊บนึงนะ โหมันไม่มีอะไรเลยอะรถ
อ๋อแสดงว่ารถระเบิดตีพี่โต เรียบร้อย
<laughs> เสร็จโจร <laughs> ผมไม่รู้ไงว่า นานแค่ไหนอาจจะสัก5 หรือ 10 นาทีแต่มันเอามา2 คันอะ
พี่พักเขาพี่พัก stamina
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปพักบนก้อนหินแล้วกัน โหตกใจเลยระเบิดตู้ม รถระเบิด
เพราะว่าทำไมมัน C4 มันดังมาถึงตรงนี้เลย
<laughs>
อีกเป็นรถ อ่า อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรพี่
มีคนตามหลังพี่
ไหน
โยนอะไรใส่พี่ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ปะ มันโยนอะไรใส่พี่วะ เดี๋ยว คิดเองหรือเปล่าวะ
เฮ้ยผมก็ไม่ได้ยินอะไรนะพี่ถ้ามันโยนใส่อะ
หลอนละเอาละกูหลอนละ
พี่เดี๋ยว
เฮ้ยหลอนละ เนี่ยพี่เจ็บได้ไงไม่รู้
พี่เหลือเท่าไหร่
97 98อะ
พี่สะดุดหินเปล่า
ใช่
97 98นี่มดกัดเลยนะพี่
ดูไหม เหรอ
มด <laughs> มดกัดมดกัดพี่นั่นแหละพี่โอ้ผมก็โดนพี่ผมโดนกับดักโดนกับดักเหลือ31เหลือ31เนี่ยกับดักตรงนี้
ไหนบอกแล้ว
กับดักเนี่ยตรงนี้เลย โอ้ยเยอะเจ็บเลยกู
เอ๊ะ
เหลือ30 อ่ะพี่
แสดงว่าพี่ไม่ได้หลอนละ แสดงว่าพี่ไม่ได้หลอนไปเอง
ไม่ไอที่พี่หลอนเนี่ยพี่ไอที่พี่หลอนเลยก็คือพี่หลอนว่ามีคนวิ่งตามหลัง <laughs> แล้วก็ปาของใส่
เออ อะไร
แต่ไอที่ผมโดนอ่ะคือกับดักแล้วผมไม่ได้โดนเหมือนมดกัดของพี่นะผมโดนทีเหลือข้อเดียวเหลือ30อ่ะพี่
นี่คือต้องกินยาไปฟิลเลอร์ป่ะเนี่ย
ใช่ขา
เอามาเปล่า
ไม่ได้เอามาพี่ขาผมแหกไปแล้วอะ
ร้อย
เรียบร้อยเลยอะสองข้าง
โอ้โห
ผมเกลียดเกมนี้ว่ะมองไกลๆอะไรมันแบบภาพมันวับไปหมดเลย
ลายตา
ผมมองไม่ออกเลยว่าไหนคนไหนภาพที่ยังโหลดไม่เสร็จอะ เฮ้ยจ่า มีประตูโดมประตูหนึ่งฝั่งซ้ายประตูที่สองปิดอยู่อะ
โอเคแสดงว่าชัวร์มีคนแน่นอน
ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์นะเพราะว่าโดมซ้ายสุดเปิด โดมขวาถัดจากอันนี้ก็เปิดมีอยู่โดมเดียวที่ปิดอยู่อะ อุ้ย เอ้าโดนกับดักอย่าเดินมั่วอย่าเดินมั่วมันนะจ๊ะ ไม่มีกับดักอยู่แถวนี้
พี่รีไว้ให้รีไว้ให้
มันจะชุบผมอีกเหรอ
ชุบชุบชุบเฮ้ยมันมีเตียงนอนเว้ย
จริงนอนอีกเหรอ
ใช่ใช่
ผมว่าความจริงนะจ๊ะถ้าชุบผมขึ้นมาเนี่ยขาผมก็หักอีกรอบมันเลือดผมเหลือ10อย่างเงี้ยคุ้มเหรอจ๊ะ อ๋อผมรู้แล้วชุบผมมาเพื่อให้ผมวิ่งล่อหนามอีกรอบ <laughs> ชุบไม้ผมวิ่งหาหนามอีกสักรอบใช่ไหมเนี่ย โหนี่อันตรายอะเนี่ย
มันมีเตียงนอนเตียงนอน
I am return เออว่ะนี่ติงนอนนี่ว่ะ
เตียงนอนสองเตียง ดิสทอยแม่งเลย ดิสทอยแม่งเลย
เฮ้ยจ่ากดแท็บมันจ่าเห็นกับดักมันไหมอ่ะ ผมว่าผมเห็นกับดักนะแต่ว่ามันเห็นแค่แป๊บเดียวไม่รู้ดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน
เหลือเท่าไหร่จ่าเหลือเท่าไหร่
95
85
15 90
โอ้โห ทำไมจ่าดูไม่เป็นไรเลยวะจ่าใส่รองเท้าอะไรเนี่ยมาเดี๋ยวผมเดินล่อหนามให้มาเดินอู้ โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย โดดออกได้
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
คืออะไรอ่ะ
ตูดกับดักไอ้จ้า เฮ้ยจ่าผมว่าผมเห็นกล่อง
กล่อง
กล่องปะ เฮ้ยกล่อง
กล่องไหนเฮ้ยกล่อง
ใจเพิ่งอาจจะเป็นกับดักที่นี่เราไว้ใจอะไรไม่ได้ เพราะเราเจ็บ
งั้นผมเข้าไปผมกระเพกอยู่
ได้เข้าเลยจ้าผมดูให้
โอเค
ดูคนนะไม่ได้ดูกับดักผมไม่ใช่ลัมโบ้ผมถอดไม่ได้
ต้องวิ่งมาต้องวิ่งมาเว้ย
หน่วยหน่วย
มันต้องวิ่งมาหากล่องวะ
ไม่รู้ดิอาจจะเป็นกล่องนานแล้วนะหน่วย EOD
อย่าอยู่ใกล้ผมนะจ๊ะ
ได้เลย รีบหน่อยนะผมปวดฉี่หมายถึงเกมนะผมในเกมฉี่103ละ
อ๋อ โหมีพลั่วมีกระเป๋า
เฮ้ย
มีน้ำโค้กมีกระสุนลูกซอง
มีโค้กมวยด้วยโอ้โห
มี repair kit
มันวางล่อเราเปล่าจ่าแบบร้อยเรามาเก็บอะไรเงี้ยแล้วก็เป่าเราทิ้งอะไรเงี้ย
เรียวเลย
เราใช้มีดปาดออกได้ไหมได้ใช่ไหม
ใช้อะไรอันนะออนเทปอะได้อยู่
มันหลุดเองได้ใช่ไหม
ดูของดูของดูของดู
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
ถอดเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้า
อ๋อเฮ้ยแล้วก็ถอดเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็อันนี้ไงแล้วก็ผมก็ตัดเชือกออกเอ้ยทำไมคุณถอดของอ่ะแหม
<laughs>
ถอดแล้วถอด เออ
โหใส่ของใส่เยอะด้วย อันนี้แม่งก็จะพังอยู่แล้วอะไรเนี่ย combat build เนี่ย
ลาก
body นั่นนะมันซ่อมไม่ได้หรอ
โอเค
<laughs> โคตรโป๊ะ
โอเคแล้วผมจะปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว เฮ้ยทำไมเราไม่เอาปืนยัดกลับไปว่าเผื่อเขาคิดว่าตัวเองยังใส่เกราะอยู่อะไรเงี้ยเราถือแค่ปืนกระบอกเดียววิ่งออกไปอ่ะ
เออเนี่ย
อ่ะ
ขำเลยดิ งั้นผมก็ไม่ใส่อะถ้ามัน เสียงยังเบา
สักพักเลือดออกลืมดู จอซีดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตายซะอย่างเงี้ย
เรียบร้อย
อันนี้ผมไม่ใส่เนี่ยเฮ้ยนานอยู่ นานมากเลยเนี่ยไอ้ผมวิ่ง เรื่อยๆ แล้วก็หยุดที่เราด้วย
ทำอะไรกันอยู่อะคุณ
อ้าวว่าไงคุณบอล
เอ้าคุณเล่นอะไรเนี่ย
ฮะอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
<laughs> คุณกวนตีนผม กวนตีนผมวะโอ้โอ้จบแล้วมัด
ว่าคุณโดน
ดักเทปมัดผมดึงของผมออกทำไมเนี่ย
ไม่เห็นคุณเป็นกลัวเป็นที่สโตกไง
อินสตกยังไงวะ
เดี๋ยวไม่เผื่อคุณจะเป็นลมแดดอะไรเงี้ยใส่ชุดหนาเกินผมก็ถอดออกให้หนาวเลย
โอ้โหแล้วโลก หนาวแล้วดักเทป
<laughs> เนี่ย
แล้วเอาดักเทปยัดมือผมได้ไงเนี่ย
ไว้ผมปาดออกให้ไงปาดออกให้แล้วอยู่ดีไปโผล่ที่มือได้ไงไม่รู้ ตอนแรกนี่คือกะว่าถอดเสร็จเอาไปเก็บกะว่าจะเอาไปเก็บในกล่องให้แต่รีบไงก็กะจะให้คุณถือแค่ปืนแล้วพอผมบอกว่าพอคุณมาแล้วผมจะพูดว่ามีคนมาแล้วคุณก็จะรีบวิ่งออกจากบ้านแบบมีแค่ปืนกระบอกเดียวอะแล้วลืมไปว่าชุดโดนถอดอะ
โอ้โหชิบหาย
กะว่าอย่างนั้นอะ
คุณชั่วจังวะ
เฮ้ยอยากชั่ว
อยู่ไม่ได้แล้ว ยังไงได้ยิง